ดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแบ่งความรู้และประสบการณ์ ที่นักศึกษาโยธาจบใหม่หรือ วิศวกรโยธาที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานควรรู้ ก่อนทำงานออกแบบก่อสร้าง และทำงานออกแบบโครงสร้างให้อย่างราบรื่นและถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะแบ่งออกไปประมาณ 3 หัวข้อใหญ่ ๆ ที่ผมพบเจอในการออกแบบงานก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ โดยที่ 1 ผมจะพูดถึงกระบวนการที่ได้มาของแบบก่อสร้าง หรือชนิดของแบบก่อสร้างนะครับ แบบที่2นะครับคือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้าง และแบบที่ 3 คือรายละเอียดที่ควรรู้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่1ครับในเรื่องของการได้มาของแบบก่อสร้างนะครับ เริ่มต้นนะครับในแบบก่อสร้างที่เราใช้กันในประเทศไทยจะมีด้วยกันประมาณ 4 แบบนะครับ โดยที่ อันที่ 1 จะเป็นแบบโครงสร้าง จะเป็นแบบที่กำหนดเกี่ยวกับองค์ประกอบความแข็งแรงรายละเอียดของ พวกส่วนของโครงสร้างจำพวกคาน เสา พื้น หรือส่วนต่างๆ ที่เป็นโครงสร้างของบ้านนะครับ แบบที่ 2 คือแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบที่ทำให้เราเห็น รูปร่างของอาคารที่เราทำการออกแบบครับ เช่นใส่กำแพง ใส่หน้าต่าง ใส่ประตู ห้องนี้ใช้อะไร ห้องนี้เป็นห้องอะไร ห้องนี้ใช้ทำงาน หรือห้องนี้เป็นห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แบบที่ 3 คือแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งแบบไฟฟ้าจะเป็นแบบที่ระบุไปเรื่องการเดินไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ว่าสวิตช์อยู่ตรงไหน ปลั๊กอยู่ตรงไหน ไฟอยู่ตรงไหน ตู้โหลดอยู่ตรงไหน แล้วก็เดินไฟยังไงในบ้านนะครับ แบบสุดท้ายคืองานสุขาภิบาลนะครับ ซึ่งงานสุขาภิบาลเนี่ยจะเป็นแบบที่เกี่ยวข้องกับระบบประปาภายในบ้านครับ รวมถึงระบบน้ำดีน้ำเสีย ซึ่งน้ำดีก็คือระบบประปาครับ ส่วนน้ำเสียคือจะเป็นคือน้ำที่ผ่านการใช้งาน ในส่วนของการออกแบบงานโครงสร้างนะครับ จากที่ผมบอกว่ามี 3 รูปแบบ แต่ถ้าเป็นในภาคในสาขาของเราของโยธาเนี่ย ส่วนมาก เราจะยุ่งอยู่เกี่ยวกับ 2 แบบนั่นคือแบบโครงสร้างกับแบบสถาปัตยกรรม ในส่วนของการดำเนินงานโครงสร้างเนี่ยเราต้องได้แบบ draft ก่อน แบบ draft จริงๆ มันก็คือแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งเป็น concept ของโครงสร้างหรือ concept ของอาคารที่เราต้องการที่จะสร้างในงานก่อสร้างจะต้องเริ่มจากแบบสถาปัตยกรรมก่อน จากนั้นค่อยเลื่อนไปโครงสร้างนะครับ ซึ่งแบบสถาปัตย์ต้องนิ่งก่อนที่จะไปโครงสร้างนะครับเราจะได้เข้าใจว่าตึกเราหน้าตาเป็นแบบไหนจริงๆนะครับ